เกรซเพิ่งมาตกตะกอนกับตัวเองว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยที่จะถาวร ทำไมถึงเราจะต้องมาเสียสุขภาพจิตกับความสัมพันธ์ที่มันทำให้เราไม่สบายใจขนาดนี้
สวัสดีค่ะทุกคน เราอยากจะฝากคลิปนี้ให้กับคนที่ผิดหวังกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะกับเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะกับคนรัก หรือว่าคนที่เราสนิทใจมากๆ กำลังจะหายไปจากชีวิตเรา แล้วแบบเรารู้สึกโกรธเศร้าผิดหวัง หรืออะไรก็ตาม ว่าจะฮีลใจยังไงต่อจากนี้ เรามาลองดูในความเป็นจริงนะ ใครมันจะมาอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ ทุกเวลาและตลอดชีวิตอะทั้งทุกข์ทั้งสุขอะแล้วเกรซได้คำตอบว่ามันคือตัวเอง ไม่ใช่ทั้งพ่อแม่ซะด้วยซ้ำอะเพราะว่าพ่อแม่ก็จะมีวันหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่กับเราอะเพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันเป็นคำสอนที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราเพิ่งมาเข้าใจคำคำนี้เราใช้ชีวิตเกรงใจคนอื่นมามากพอแล้ว มันถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะมาใช้ชีวิตเพื่อความต้องการของตัวเองบ้าง Too school, cool, poor, figure ring, pink on the chain, all eyes, yeah, I can put the string. Ask them how you looking like it's looking like your pay. ตึ๊บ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 เกดรักเพลงนี้มาก ลูกเต้นในห้องน้ำทุกวันเลยป้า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  วันนี้เกดก็จะพาตัวเองออกไป solo date นะคะ ใช้เวลากับตัวเองบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาหลายวันเนี่ยเกดยังแบบหมกมุ่นอยู่ที่บ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้มีเวลามานั่งตกตะกอนกับตัวเองมาก วันนี้น่าจะเป็นโอกาสสำคัญที่ได้แบบฮีลใจและปฏิบัติตัวเอง สถานที่ที่เราจะไปวันนี้เป็นที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน แล้วเพิ่งรู้ว่ามันอยู่แถวบ้าน เวลาเราไปร้านใหม่ๆ สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยอะบางทีเราจะต้องไปกับใครบางคนเป็นเหมือนแบบ reassurance เพราะว่ามันเป็นที่ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเก็ตปะซึ่งมนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่นอน แต่ว่าถ้าเรามารอเพื่อนหรือน้องให้เขาว่างแล้วไปกับเราโอ้โหเราไม่ได้ไปแน่เราก็เลยแบบเลือกไปเองดีกว่าชีวิตจะมีความสุขทำไมต้องรอคนอื่นโอ้ยเฉียบทุกคำวันนี้แต่ขอตัวไปแต่งหน้าให้เสร็จกันนะ เวลาเกรซทาลิปเกรซจะใช้ lip liner เสมอนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบจของโรแมน05 ก็น่าว่าเหมือนป่วยๆนิดนึง มันเพราะความอกหักค่ะ หนูจะตายไม่จริง อกหักไม่ได้ทำให้คนตายนะคะ ไม่กินข้าวเนี่ยตาย แล้วก็สี 403 อันนี้ยังไม่เคยลองเลยอะโรแมนสี16 สวยไหมสวย ไม่ต้องตอบ ฉันตอบเอง
นอกจากเวลาเกรซออกไปถ่ายคอนเทนต์เกรซก็จะไม่ค่อยพาตัวเองออกไปคาเฟ่คนเดียวอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าก็แอบเหงานิดนึง คนอื่นก็พาเพื่อน พาแฟน พาครอบครัวมากิน คือร้านนี้เกรซอยากจะลองมากว่าจะชวนคนนู้นคนนี้ไป แต่เกรซแบบอยากไปเลยว่างแค่วันนี้ก็เลยมาวันนี้เลย คือถ้ามานั่งรอคนอื่นว่างเราก็อาจจะไม่ได้ไปแน่ๆ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านเบเกิลที่มีรีวิวบน TikTok เยอะมาก แล้วเพิ่งรู้ว่ามันอยู่แถวบ้านเกรซเมนูนี้จะเป็นแซลมอนไข่ต้มแล้วก็ไข่กุ้ง เบเกิลคืออบกรอบๆเลย แล้วก็ซอสเขานัวมาก กินไปคำแรกคือรู้สึกว้าวอะ ค่อยๆกินแล้วก็ดูวิวแล้วก็คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย
Who says you're not worth it? Who says you're the only one that's hurting? Trust me, that's the price of beauty. Who says you're not pretty? คือปกติอะเกรซไม่ค่อยนั่งคาเฟ่แถวบ้านคนเดียวว่ารู้สึกว่าแบบเราก็แอบเงาๆนิดนึง แต่จริงๆแล้วมันก็แบบเป็น in mood อีก feel หนึ่งนะ คือเหมือนแบบเราได้สังเกตอะไรรอบตัวมากขึ้นท้องฟ้าสวยจังเลยนะ แบบวันนี้ก็ลมดีเหมือนกันเนี่ย เสียงโต๊ะข้างๆแบบเมาส์มอยอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็เราก็ไปนั่งฟังด้วย เกรซภูมิใจอย่างหนึ่งคือเกรซไม่ได้สั่งน้ำหวาน คือบางทีอะเกรซอยากกินอะไรที่มันสดชื่นสดชื่น แต่ว่าไม่ได้อยากจะกินน้ำหวาน you know ดีที่เกรซพกสิ่งนี้มาจากบ้านนะคะ คือน้ำวิตามินวิตอเดนะคะ ซึ่งที่บ้านเกรซจะกินเป็นประจำอยู่แล้ว คือพ่อเกรซอะซื้อมาเป็นลัง คือเกรซป้ายยาไปหลายคนมาก นอกจากมันจะเป็นน้ำวิตามินที่แบบอร่อย มันไม่มีน้ำตาลทุกคน แต่มันอร่อยมาก ด้วยกลิ่นของมันด้วยมั้งหอมพุ่งขึ้นมาเลย แล้วก็กินจะรู้สึกสดชื่นเอง ในหนึ่งขวดเขาบอกว่ามีวิตามินซีทั้งหมด 1,000 มิลลิกรัม To put into perspective ให้เห็นภาพมากขึ้น ส้ม 1 ลูกมีวิตามินซีประมาณ 70 กรัม เพราะฉะนั้นใน 1 ขวดอย่างเงี้ย แปลว่ามีส้มทั้งหมด 14 ลูก ซึ่งอยู่นะคุณแม่ รสนี้ที่เกรซกินอยู่คือกลิ่น honey lemon ซึ่งมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่เกรซพกมาเหมือนกัน กลิ่นองุ่นเคียวโฮ มันหอมองุ่นมาก อันนี้จะได้ feel แบบ lemonade you know สดชื่นองุ่นเคียวโฮเคียวใจ อร่อยเหมือนกัน เหมือนอยู่ในทุ่งองุ่นอะสำหรับใครที่ติดน้ำหวานอย่างเกรซนะคะ แนะนำให้ไปลอง สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่น หรือว่าซื้อมาเป็นลังแบบเกรซก็ได้ พวกแบบแอปส้มแอปน้ำเงินอะไรเงี้ย อธิบายรสชาติไม่ถูก ต้องไปลองกินเอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเวิร์กช็อปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบทำให้เราจรรโลงใจกันนะคะ
เกรซไปบังเอิญเจอเวิร์กช็อปแถวบ้านมาเป็นเวิร์กช็อประบายสี canvas แบบ outdoor ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ซึ่งเอาจริงตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรกับที่นี่เลย แต่ mood ดีกว่าที่คิดมาก เสียอย่างเดียวคืออากาศร้อนนิดนึง ที่นี่ก็คือมีถาดให้บีบสีเอง แล้วก็อุปกรณ์ painting ให้ครบ แล้วก็ผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะสำหรับคนที่ซุ่มซ่ามอย่างเกรซเสื้อเปื้อนแน่นอน ซึ่งราคาเวิร์กช็อปก็จะแตกต่างตามไซส์ของ canvas ที่เราเลือกนะคะ อันนี้เกรซเลือกไซส์ที่เล็กที่สุด จุดประสงค์ของการมาที่นี่คือการระบายสีแบบปล่อยจอย ให้เราได้แบบตกตะกอนความคิดอะไรก็ตาม แต่มาอีท่าไหนไม่รู้ทำไมรู้สึกเครียด คือนั่งหา ref อยู่นานมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าเกรซจะได้ painting อะไรกลับบ้านไป จะอลังการแค่ไหนอะโอเค ให้ความคาดหวังนะ สุดท้ายมาจบที่ท้องฟ้า as always พอมันไม่ยากมากแล้วก็ละเลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สวยเอง ปลุกความเป็นจิตรกรตัวน้อยในตัวคุณ สนุกเหมือนกันนะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานมาก เป็นอีก1ชั่วโมงครึ่งของวันที่ไม่ได้แตะงานเลย แถมสมองก็ไม่ได้คิดวกวนไปกับสิ่งที่เราเครียดอยู่ เหมือนได้ distract ตัวเองจากโลกแห่งความเป็นจริงแป๊บหนึ่งเป็นการพักสมองในระยะเวลาสั้นๆ ที่มีคุณค่ามากเลย
รีวิวสกุชชี่เลยอ่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ
เป็นผู้ประสบภัยตอนไหนไม่รู้ เปียก ของหนูใกล้เสร็จยังคะหนูซื้อมาอีกอัน
จริงเหรอ ติดใจติดใจ สวยอ่ะ เราไม่ได้เรียนศิลป์จริงเหรอ ว้าก็จะกลับมาที่รถได้ Oh my god not bad but not good either อาจจะฉ่ำบ้าง แต่ว่าโดยรวมอะก็รู้สึกว่าได้ฮิวใจประมาณหนึ่งเลยกัน ได้มาทำอะไรนอกเหนือจากงานออกมาจากบ้านบ้าง เอาจริงพยากรณ์อากาศมันบอกว่าจะแดดออกทั้งวัน คุณหลอกดาวกดนะแบบโป้ง
รีวิวคาเฟ่คร่าวๆนะคะเกว่าโอเคเลยนะ คิดว่าจะมาอีกแน่นอนแบบพาเพื่อนมาเงี้ย ราคาก็ไม่แพงนะคะ canvas ที่เกซื้อ 150 บาท รวมสีรวมทุกอย่างแล้ว ถ้าจะไม่ซื้อน้ำก็ได้เหมือนกัน เกก็เอาน้ำของเกเข้าไป เดินทางไม่ยากนะคะทุกคน ถึงแม้มันจะดูธรรมชาติ in the middle of nowhere แต่จริงๆมันอยู่ข้างถนนใหญ่นะ ถัดไปเนี้ยคือเซ็นทรัลบางนา ใครเป็นชาวบางนา แนะนำแต่คือตอนนี้เรา no plan เราไม่รู้จะไปไหนต่อ
ไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่หรอกว่าฉันเป็นอะไรอ่ะ
ห่วงไงเป็นห่วงเลยอยากมันก็เรื่องของเธอไหมไม่ใช่ถือว่ามันก็ relate ถึงเรื่องเธอ
เมื่อกี้เกรซเพิ่งเจอพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นนะคะ สวยมากทำให้คิดถึงสำนวนที่เขาพูดว่า there's always a rainbow after the storm และอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกรซพูดอยู่เกือบทุกคลิปเลยเกรซพูดบ่อยมาก บางทีเราก็คิดกับชีวิตว่าแบบนี่มันเรื่องบ้าอะไรครับเนี่ย เราจะ remind ตัวเองเสมอดีกว่าว่า กาลเวลามันช่วยเยียวยาทุกอย่าง ตอนนี้เรา worry หลายอย่างมากแล้วในอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ว่าอีอนาคตนั้นมันยังไม่มาถึงเลย เรามานั่ง worry อะไรวะ เราปล่อยให้เราในอนาคตอะเป็นคนดีลกับปัญหานั้น เตือนตัวเองให้รู้ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่ในอนาคตนะ ตอนนี้มันจะหนักมาก เราทนทนก่อน มันมาแน่
เป็นเมนูเดียวที่กินในอีเกียกินตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะมีแค่เมนูที่เราชอบใช่ไหมที่จะไม่เปลี่ยนไปรอบตัวเราเปลี่ยนไปหมดเลย
วิตามินสูงถึง1,000 มิลลิกรัม จริงๆเกรซไม่ต้องการซื้ออะไรหรอก เกรซแค่อยากจะมาเดินเล่นเฉยๆ ไม่ซื้ออะไร ดูเฉยๆ ไม่ซื้ออะไร คือจริงๆอะเกรซต้องการจานที่มันไม่แบนอะมันเป็นโบว์แต่มันก็เป็นจานกว้างๆ เป็นถ้วยสีที่ตรงตาม personal color เกรซน่ารักไหม เอาไปใส่ซีเรียลได้ด้วย
สวยต้องซื้อว่ะถ้ามีสีขุ่นแล้วต้องมีสีอะไรคะสีใสค่ะ แค่นี้ จริงๆเกรซไม่ต้องการซื้ออะไรหรอกเกรซแค่อยากจะมาเดินเล่นเฉยๆไม่ซื้ออะไรดูเฉยๆ
มันกลับมาอีกแล้วเพราะมันตกมืดเหมือนความรู้สึกที่ช่วงกลางวันเราแบบมันไม่เกิดอะไรขึ้นเราสตรองมากพอมันกลับมาอีกแล้วไอ้ความรู้สึกเคว้งไอ้ความรู้สึกแบบแล้วเขาจากไปแล้วเราทำไงต่อเวลาเกดพูดว่าแบบเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่บอกคนอื่นหรือให้คำแนะนำคนอื่นนะแต่ว่ามันคือการเตือนตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเกดพูดแล้วเกดสามารถทำได้ตลอดเวลาตอนนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเราทำได้ดีสุดคือให้กำลังใจตัวเองอะเราจะพยายามไม่วนกลับไปเป็นลูปเดิมการคิดมากการกลัวโกรธอะไรก็ว่าไปถึงเราจะรู้สึกอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราว่าเราร้องไห้มากพอแล้วอะเราไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปจมปักอยู่กับความโศกเศร้าความโกรธความแค้นอะไรก็ว่าไปแต่ถามว่ามันยังอยู่ไหมมันอยู่แค่เจ็บน้อยลง
มาทายกันว่าเกรซจะทำเมนูอะไร คาโบนาร่าถูกต้อง ติ๊งนองติ๊งนอง ส่วนผสมที่เราจะใช้วันนี้มีหมูคุโรบุตะนะคะ เป็นแบบสไลด์ แล้วก็เป็นข้าวโพดอ่อน มีเห็ด ขอตัดขึ้นให้หน่อยนะ แล้วก็เป็นซุปชาบูน้ำดำ มีเป็นซอสเอาไว้จิ้มนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นชุดผักค่ะ หลับตาลงก็เห็นหน้าเธอวนเวียนตลอดคืนจะทนยังไงไว้ ก็เลยต้องยอมให้เป็นไป เกิดทันสุภาพบุรุษจุฑาเทพหรือเปล่าเด็กรุ่นนี้นั่นคือละครไทยล่าสุดที่ดู <laughs> ไม่ใช่ล่าสุดคือบุพเพสันนิวาสไม่ใช่กงกรรมอุ้ยมีพี่เบลล่าทุกเรื่องเลยอะแกแฟนคลับนะคะหนูดูทุกเรื่องจริงๆพี่แสดงดีมาก อุ้ย MK บอนี่ หุยยังไม่ลองน้ำจิ้มมาเลย ปึ้งยูซุกะนะคะทุกคนมันจะเป็นซอสญี่ปุ่นแบบเปรี้ยวๆ <gasps> หอมยูซุมากกำลังคิดอยู่ว่าจะดู1 ใน 100ดีไหมเพราะว่าแกชอบ costume ของพี่ยาย่ามากแต่ว่าแบบกลัวติดอะ <laughs> กลัวไม่ได้ทำงานมันมีหลายๆเรื่องที่ยังกังวลใจและยังต้องคิดอยู่เรื่องของงานยังไม่สามารถให้รางวัลตัวเองได้อย่างเต็มใจได้ขนาดเกตแบบวันนี้พยายามจะให้รางวัลตัวเองแบบอยากทำอะไรทำใช่ปะสุดท้ายแล้วเกตมีแค่วันนี้วันอื่นเกตก็ต้องกลับไปทำงานใหม่แล้ว you know มาลองกินก่อนเราต้องอยู่กับปัจจุบัน โอ้มัน맛있어
ซอสมันอร่อยมากทุกคน มันแบบเปรี้ยวๆ หอมส้มยูสุอะตอนแรกเกว่าจะกินข้างนอกที่เมกะใช่ไหม แล้วก็อยากจะมากลับทำอะไร homey homey ที่บ้าน ในวันไหนที่เกดมี bad days อะเกดจะแบบกินของร้อนแล้วก็ทำเองตลอดนะคะ ว่ามันเหมือนแบบเหมือนอยู่บ้านอะกลับไป comfort zone ตัวเอง สดชื่นมาก เอาไปแช่เย็นทุกคน น้ำ with a day ฟินมาก
แล้วจะให้ผู้หญิงอย่างเรามาอยู่ในนรกได้ยังไง ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยคู่ควรกับคนที่เห็นค่าของเราเท่านั้น
ถูกพูดถูก ถูก <laughs> มันเกินความเป็นจริง <laughs> แต่ชอบนะ เราดูอะไรที่มันเรียลิตี้กันไปไง ลองดูแบบไม่คิดอะไรมาก setting ทุกอย่างคือสวยมากๆโอ้โหอันน้อง คุณพ่อแม่พี่น้อง คนจริงบ่นี่ ตอนต่อไปเรียบร้อย จะเริ่มยังไงดี เกรซเพิ่งมาตกตะกอนกับตัวเองว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยที่จะถาวร ไม่ว่ามันจะกับใครก็ตาม ทุกคนสามารถเดินออกจากชีวิตเราตอนไหนก็ได้ ตามปกติของมนุษย์เราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เราชอบให้ทุกอย่างมันเป็นปกติ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเราจะพยายามยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ถึงแม้เราจะฝืนมากๆเราจะไม่สบายใจมากๆ แต่ว่าเรากลัวว่าถ้าเราไม่มีเขาอะเราจะใช้ชีวิตต่อไม่ได้ รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันไม่จริง แต่ว่าเราแค่นึกภาพตัวเองไม่ออกว่าถ้าเราไม่มีเขาจะทำยังไง อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงแค่ความสัมพันธ์ของแบบอกหักจากแฟนนะ แต่เราพูดถึงโดยรวมทั้งหมดอะอกหักจากเพื่อนสนิทจากคนที่เราเชื่อว่าเขาคือแบบ my everything อะแต่สุดท้ายเขาทำให้เราผิดหวัง แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้หวังดีกับเราอย่างที่เราคิดเอาไว้อะเรามาลองพูดถึงพวก toxic relationship หรือว่าความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่เราโดนเอาเปรียบนะ เราเข้าใจเลยว่ามันออกมายากมาก เราตัดจากเขาไม่ขาดอะเกว่าพอเราผูกพันกับใครบางคนอะเราเหมือนจะใส่แว่นสีแดงอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่เห็น red flag เลย เพราะฉะนั้นหลายครั้งเกดอาจจะแบบไปปรึกษาคนอื่นๆ เพื่อขอมุมมองจากคนที่สามที่เขาดูแค่ fact อะแล้วพอเราได้ feedback อย่างนั้นมา มันอาจจะทำให้เราตาสว่างมากขึ้น ซึ่งสำหรับเคสเกตมันเป็นอย่างนั้นแบบเกตมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่าเกตอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆ แต่ว่าพอไปปรึกษาคนอื่นที่เขาก็มองเห็นความสัมพันธ์นี้เหมือนกันอะเขาเห็นหลายๆอย่างที่เราไม่เห็น อันนี้ไม่ได้พูดถึงหนุ่มนะคะทุกคน <laughs> เราพูดถึงแบบองค์รวมเฉยๆ แล้วทุกคนก็จะคิดว่าเกตมีแฟน อย่างที่เกดบอกไปหลายครั้งที่เราพยายามยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ฝืนเอาไว้อะถึงแม้เราจะรู้ว่าเราไม่สบายใจอย่าง100%อะเพราะว่าเรากลัวไม่มั่นคง เกดก็มานั่ง reflect กับตัวเองว่าทำไมถึงเราจะต้องมาเสียสุขภาพจิตกับความสัมพันธ์ที่มันทำให้เราไม่สบายใจขนาดนี้ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบปิ๊งกับตัวเองว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ต้องมาเหนื่อยกับอะไรแบบนี้นะ I deserve the best ทำไมเราต้องไปคิดถึงเขามากขนาดนั้นทำไมเราต้องเกรงใจเขาขนาดนั้นในเมื่อ เขายังไม่เกรงใจเราซะด้วยซ้ำอะใช่ช่วงแรกมันจะยากมากๆ แต่ว่าด้วยกาลเวลาทุกอย่างมันจะดีขึ้น และทุกคนลองสังเกตตัวเองดู ทุกครั้งที่ชีวิตเราเจออุปสรรคอะช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่ชีวิตเราแบบเปลี่ยนไปเลยอย่างก้าวกระโดด เราจะ strong ขึ้น เราจะเหมือนได้เกิดใหม่อะอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่แย่อุปสรรคทำให้เราโต ช่วงไหนของชีวิตนะที่เกรซ happy รู้สึกว่าไม่มีปัญหาเลยกราฟชีวิตเป็นอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลย ฉันก็ยังเป็นคนเก่งเท่าเดิม แต่พอเจออุปสรรคปุ๊บเหมือนดีดตัวขึ้นมาเลยความเก่งอะพึ่งอย่างนี้เลย จงขอบคุณในอุปสรรคที่ทำให้เราโตมากขนาดนี้นะคะ แต่เจอน้อยกว่านี้ก็ดี ตอนนี้เกก็ยังผ่านมันไปไม่ได้ เกก็ยัง figuring it out อยู่ แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ทุกคนไม่ต้องห่วง ทุกคนไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เกก็รู้สึก คนอื่นก็รู้สึก เราไม่ได้ยืนคนเดียวอยู่บนโลกใบนี้นะ พูดจนคอแห้งละ กินน้ำวิตอเดย์สักขวดดีกว่า อร่อยไม่มีน้ำตาล แล้วก็มีวิตามินซีใน 1 ขวดเนี่ย 1,000 มิลลิกรัมเลยนะคะ วิตามินซีนำเข้าจาก UK ด้วย ทั้งกลิ่นองุ่นเคียวโฮ แล้วก็ honey lemon ไปลองได้แล้วนะ ไปหาซื้อกัน 7-Eleven มีขายหมดนะคะเกชอบมากคือแบบอยากจะอุทิศตนให้กับน้ำวิตาเดอยากจะให้ลูกค้าส่งให้เกทุกๆเดือน <laughs> คุณพ่อกับเกชอบมากค่ะ กินตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้มหาลัยปี 2 แล้ว และนั่นจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราหวังว่าคลิปนี้จะฮิวใจเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะอยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่า you're not alone you have a friend <laughs> เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเชื่อเกดกอดที <laughs> วันนี้เกดไปละบ๊ายบาย Good night.